ชุมสภาเงียบเหงา วันนี้ไม่มีใครมาเลย ดู มันเงียบ ไม่มีใครมาประชุม ข้างบนก็เงียบใช่ไหมนั่นประธานสภาก็หนีไปไม่รู้ไปไหนเจ้าหน้าที่กันอยู่แค่นี้เอง ดูว่าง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  มีผมมาเนี่ยเออ ดูข้างบนก็ ว่างหมดเลย วันนี้เปิดประชุมนะครับ ประธานเรียกประชุมเก้าโมงผมก็มาตามที่ประชุมว่านะครับเจ้าหน้าที่ดูสิครับเจ้าหน้าที่ท่านนี้ นะฮะท่านเป็นผู้อาวุโส
เจ้าหน้าที่สวยๆนั้นเลย
ฮะ
ท่านไม่คัด
ตอนนี้ก็เหมือนกัน
สาวๆสวยๆอะฮะท่านไม่คัดอย่างนั้นเลย
ดู ไม่เป็นไรนี่นี่เป็นที่พักของเจ้าหน้าที่อันนี้แหละครับเป็นผู้ติดทองหลังพระเป็นผู้เตรียมเอกสารงานต่างๆ ให้พวกบรรดาสสฝอยเอาพูดเอา เออนั่นแหละครับ วันนี้เงียบเหงาจริงๆเป็นประวัติศาสตร์ขอบันทึกไว้วันหวยออก
<laughs> ออกอะไรอ่ะ
ออกออกเลขประธานสภา <laughs> ไปนับเลยคนที่เท่าไหร่ เราจะไปเดินนับได้เลยนะประธานสภาคนนี้โดนหนักเลย นะ วันนั้นผมไปถ่ายหน้าแกแดงเลย นะเออ อ่ะ เงียบไหมฮะ วันนี้ปิดประชุมได้แล้ว